สวัสดีครับวันนี้พามาชม เอ่อ ลอกสีครับการลอกสี หกหกสี่ศูนย์ครับ แสงอาจจะมืดๆหน่อยครับ ทางร้านเราก็จะเป็นการ ลอกครับใช้น้ำยาทาแล้วก็ยิง ยิงเครื่องฉีดน้ำเอาครับ พื้นที่เราไม่มีไม่มีพอที่จะ ใช้เครื่องยิงทรายนะครับเพราะว่ามัน ต้องใช้พื้นที่โล่งใหญ่ครับ พื้นที่เราแคบครับเราต้องใช้วิธีแบบนี้ครับ วันนี้ได้มีโอกาสถ่ายให้ชมครับปกติจะ ไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่าเป็นคนลอกเองแล้วไม่มีคนถ่ายให้ อันนี้มีคนช่วยครับก็เลย ได้มีโอกาสถ่ายไว้ให้ชมครับว่าวิธีลอกของอูเรา เป็นแบบนี้ครับ เราไม่ได้พ่นทับสีเดิมนะครับ เราจะลอกออกให้หมดเลย เราไม่เอาเปรียบลูกค้าครับ อันนี้รอบแรกนะครับเดี๋ยว มีรอบสองต่อครับ อันนี้เอาคราบออกก่อนครับต่อไปก็ ลอกให้สะอาดให้เกลี้ยงเลย รอบสองก็ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า สีเดิมของรถคันนี้เนี่ยไม่ไม่หนามากครับเพราะว่าเขาพ่นมารอบเดียว ถ้าบางคันนี่เจอสองสองสามชั้นนะครับลอกกว่ากว่าจะออกก็สามสี่รอบครับ ก็ยังมีบางจุดนะครับที่ ยังไม่ออกดีเท่าไหร่ ก็ก็ต้องมีรอบสองครับ เอาให้เกลี้ยงครับ ลอกวันนี้เสร็จแล้วก็พ่นรองพื้นได้เลยนะครับเพราะว่ามันแห้งเร็วครับพวกนี้ เราพรุ่งนี้ก็ลงสีจริงได้เลย อ่าถ้าอากาศแดดดีๆอย่างนี้ก็ ก็จะไวครับว่าแดดมันร้อนก็สีก็ติดง่ายครับ ถ้าลอกออกมันก็จะเนียนอย่างนี้ครับ อันนี้คือสี สีของเนื้อเหล็กนะครับไม่ไม่ใช่สีที่ว่าเป็นสีโครเมียมครับอันนั้นเป็นเนื้อเหล็กเลย ก็ยังไม่เกลี้ยงดีครับเดี๋ยวรอบสองเราลอกอีก อันนี้ก็ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับว่า เริ่มสะอาดแล้วครับ ทำให้เห็นทุกขั้นตอนครับเราไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วครับ เราทำให้สมราคาที่เราทำ ขายครับเราต้องเข้าใจลูกค้า ลูกค้าเสียเงินให้ เป็นจำนวนเยอะ ได้รถที่ไม่เต็มร้อยไม่ไม่มีคุณภาพแล้วก็ เอ่อเห็นอกเห็นใจเขาครับ ของเรานี่ไม่เอาเปรียบครับเราทำให้เต็มร้อยทุกคันครับ ตั้งแต่ระบบ รถตัวรถเนี่ยระบบเราก็เช็คให้เต็มร้อย ขั้นตอนการทำทุกอย่างเราก็เปลี่ยน ของภายนอกที่ว่าเก่าๆเราก็เปลี่ยนทิ้งใหม่หมดครับไม่ได้ใส่ของเดิมเลยพ่นสีทับ ของภายนอกถ้าจะเปลี่ยนแล้วมันก็ดูดีครับมันเหมือนรถใหม่ ทางร้านเราลงทุนครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่กลัวเสีย เราทุ่มให้ลูกค้าเต็มที่ครับ เอาพออยู่ได้ครับไม่ได้เอากำไรขนาด อย่างที่เขาว่ากันเลยขายแพงขายแพงคิดว่าเรา <laughs> ราคาสูงจริงๆแล้วเราก็ลงทุนสูงครับต้องเข้าใจด้วยครับลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจ อ่า ยกตัวอย่างครับลูกค้าบางท่าน อ่าโทรมาสอบถามบอกทำมีราคาถูกๆไหม ถูกแบบ สองเพลาอยากได้สองเพลาแต่งบสามสี่แสน เอ่อ ผมแนะนำเลยนะครับสามสี่แสนเนี่ยมัน ต้องไปซ่อมอีก เป็นแสนนะครับ มันไม่จบหรอกครับลูกค้าอย่างมือใหม่อยากได้รถเนี่ยอยากได้จะถูกๆดูราคาไว้ก่อนครับไม่ดูสภาพ ว่าอนาคตซื้อไปต้องทำอะไรบ้าง อย่างเราเนี่ยเหมือนกับเราซื้อมาแล้วเนี่ยเรามาเช็คให้ใหม่เต็มร้อยเช็คระบบให้เรียบร้อยเนี่ยมันก็เหมือนลูกค้าไปซ่อมเองนะครับมันก็ไม่จบถ้าเรา อย่างทางร้านทำให้เนี่ยคือจบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอาไปใช้สบายใจ ไม่ต้องไประแวงว่าจะซ่อมนั่นซ่อมนี่ เราก็มีบริการหลังการขายให้อยู่แล้วครับตัวนี้ ทุกคันครับที่ออกจากเรา รับประกันทุกคัน ให้ลูกค้าตัดสินใจครับว่าการเลือกซื้อรถเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ราคาถูกเป็นหลักครับ เราต้องดูการทำด้วยดูสภาพด้วย ว่าเป็นแบบไหนเขาทำยังไง อ่า ทำสีภายนอกมันก็ดูสวยแล้วครับต้องดูที่ว่า เขาเช็คเขาเปลี่ยนอะไรให้บ้างราคาขนาดนี้ทำอะไรให้บ้าง ราคาถูกเขาทำอะไรให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเปรียบเทียบดูครับ ฝากให้คิดครับ แล้วก็ ยินดีให้คำปรึกษาครับลูกค้าโทรมาสอบถามก็ ปรึกษาได้ครับ โทรได้ตลอดครับเราไม่มีหวงความรู้ครับ แนะนำได้ครับ ถามเราไปซื้อที่อื่นก็ไม่มีปัญหาครับมาถามเราแล้วก็ เอ่อคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ไม่ว่ากันครับ แฟร์ๆครับเราไม่มีกั๊กครับ ให้ดูกันยาวๆครับ คันนี้ครับใส่ตู้แอร์ครับ ทำสีฝากระโปรงสีม่วงครับ เพลาหน้าเรายังไม่ได้ใส่ครับเพลาหน้านิวฮอลแลนด์ครับตัวนี้ หกสี่ศูนย์สองเพลาเพลา เราก็เอาเพลาหน้าไปเช็คอยู่ครับ ทำถ้วยรับน้ำหนักใหม่ทำลูกปืนใหม่ เช็คดุมเช็คเฟืองต่างๆครับแล้วก็ถึงประกอบใส่ครับ ประกอบใส่ทีหลังได้ครับเพลาหน้าเราลอกสีตัวรถก่อน อ่า มีผู้ช่วยครับ สนำนี่ <laughs> ลอกสีก็ต้องรัดกุมระวังหน่อยครับเพราะว่าสีกัดกัด ค่อนข้างแรงครับ อันตรายครับ ต้องค่อยๆฉีดครับให้กระเด็น โดนตุ๊กตาครับ อันนี้รอบแรกครับ อาจจะยังไม่สะอาด <laughs> รอบแรกก็อาจจะยังดูไม่เกลี้ยงครับไม่คาบข้าวนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวรอรอบสองครับ รอบสองก็น่าจะสะอาดเรียบร้อยดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ